สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีก่อนนอนเด้อทุกคนนะครับ ตอนนี้ลูกก็หลับแล้วทุกคน หลังจากกินนมไปเบิดอ่า ตัวเนี้ยแก้วหนึ่ง แก้วน้อยๆแก้วเป็กพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ลูกก็นอน
แม่ทำมันมีนมให้กิน ทิ้งทิ้งไปเลย
นอนตุ้ยเลยทุกคน น่ารักไหมครับ
ลูกสาวน้อย
นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะ ยังไม่ตั้งชื่อให้น้องเลยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาชื่ออะไร นะครับ น้องก็เกิด
ชื่อจริงได้ละ
มาคือยัง
นัชชา
นัชชา นามสกุลไผ
ธนเพชร
นัชชาธนเพชร
เอานามสกุลคุณพ่อเลยเนาะลูกเนาะ
นะครับ ก็น้องเกิดเวลา สิบสี่
จุดสองสองสองโมงสองนาที
สิบสี่จุดสองสองนะฮะสองโมงยี่ยี่สิบสองนาทีนะครับผมนี่นะครับ แล้ว
หมอตั้งชื่อว่าเป็นน้องสองอะลูก
นะฮะแล้วก็ น้ำหนัก น้ำหนัก อ่าตัวไหนนี่
สาม
สามพัน
สามพันสองร้อยแปด
แปดสิบ
สิบ เท่าไหร่
สามพันสองร้อยแปดสิบกรัม กับประมาณเกือบเกือบอ่า
เกือบสาม
สาม
สามโลสาม
เกือบอ่าสามโลเกือบสามขีด
เออ
นะครับอีกนิดเดียว สามโลนิดๆอ่ะเนาะ
สมพอแล้วเนาะแบบท้องเขาจนตึงนะไหม
นะครับ
พื้นที่น้อยๆซะ
แล้วก็เราก็อยู่ที่ตึกใหม่นะอยู่ที่ตึกใหม่อยู่ที่ชั้นสิบสองอยู่เด้
อืม
ห้องสิบสอง เอ สอง
ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ล่ะลูก
นะครับเลขสองนะครับทุกคน
วิวสวยมากโอ
อืม้
จ้ะจ้ะ
นะครับ
เออจ้ะจ้ะ
นะ
นอนค่ะ
นะครับก็ อ่าคุณหมอก็ ให้อ่างดเยี่ยมนะครับก็ให้ก็มีบาเบีย ที่จะสามารถเข้าออกได้นะครับทุกคน
แม่ก็อยากมา พี่วันใหม่ก็อยากมาบ่ลูก
ทางทางครอบครัวก็อยากมาเด้พี่น้องตื่นเต้นแฮงแต่ได้วิดีโอคอลหากัน เราก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสามวัน นะหลังจากสามวันแล้วก็ค่อยเดินทางกลับบ้านก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ อ่าส่งมาให้นะครับบางทีเบียร์ก็ไม่ได้สามารถ
ไม่ได้ตอบเนาะ
ตอบหรือว่า หรือว่ายังแบบ กายาวากันเด้อพี่น้องเพราะว่าเบียร์ก็ต้องดูแลลูกนะฮะ นะ
วิ่งไปวิ่งมาผู้เดียวเด้แม่ยังทำอะไรไม่ได้
เออ แม่ก็ยังนอนนิ่งอยู่นะเพราะว่าแม่ก็ยังเจ็บท้อง
เจ็บแผลแล้วนะเนี่ย
เพราะว่าผ่านะครับผ่าคลอดนะครับผ่าคลอดไม่ได้คลอดเองธรรมชาติเพราะว่า
น้องน้องไม่กลับหัวลงในตำแหน่ง
เนื่องจาก อืมแล้วก็ตัวโต
แต่ว่ามันมันถึงเวลาเออมันถึงเวลาที่จะคลอดแล้วไงแม่ก็ไม่ไหวแล้วโตหลายก็จนแบบที่หายใจบ่ออกนะแม่แม่นะ
อืม แม่น อืม
ก็เลย
สามกิโลหนาว อุ้มมันปวดแขนไหมอุ้มไหมลงมาอืมตัวนะ
บอก มันอุ้มมาดูดนมก็ให้พ่อมาอุ้มช่วยลูก
นะครับก็ ทางโอ้กระแสตอบรับดีมากเลยมีแต่คนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแล้วก็ยินดีกับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะโอ้ Facebook คนกดไลค์เป็นพัน พันกว่าเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณ
อืม
พี่ๆศิลปินนะฮะนักร้องดาราหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ที่เอ็นดู
ก็ ก็เป็นครอบครัวของเราก็ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบ <coughs> สมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็ เตรียมตัวพาลูก ไปนอนบ้านใหม่กันตอนนี้ก็บ้านก็กำลังเร่งอ่าเร่งต่อน้ำ ทำห้องน้ำให้เสร็จห้องน้ำเสร็จแล้วแต่เหลือแค่ต่อระบบน้ำเพราะว่า ต้องเทเทพื้นรอบบ้านก่อนนะครับก็เพื่อที่จะเดินท่อนะครับก็ขอบคุณ อ่าช่างโอเล่นะครับที่อ่าพยายามเร่งนะเร่งเร่งให้นะครับพนักงานกับบ่ค่อยได้หยุดนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ช่วยขอบคุณช่างทุกๆคนด้วยนะครับที่อ่าเคลียร์พื้นที่ให้นะครับเพราะว่า เราก็จะไปเข้ากรรมที่บ้านใหม่นะครับเพราะว่าบ้านเก่ามันก็แบบ มันก็ยังบ่ปานใดเนาะก็เลยอยาก เราอยากจะให้ลูกเราแบบมีแต่สิ่งใหม่ๆนะอยากพาลูกเข้าบ้านใหม่นะครับก็ อ่ะติดตามตอนต่อไปเบียร์ก็จะพยายามถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับนี่ทุกคนดูตัวน้อยนี่
คุณแม่ยังไม่ได้นอนเลย คุณแม่ว่าจะนอนตอนคุณพ่อไปกะตื่นมากะอิอิอิคือแม่จะว่านะ
มา
ว่าอัน
ต้องฟังลูกมัน
ยามเฮานอนมันสิอิอิอิ
อื ม อ่ะหลับปุ้ยเลยวันไหนเอ้าหน้าเหมือนใครเนี่ย
หน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่ <laughs> พ่อแม่หน้าใหญ่เหมือนกันใช่ไหมลูก เหมือนคุณพ่อค่ะ หนูเหมือนคุณพ่อค่ะ มีแต่คนบอกว่าหนูเหมือนคุณพ่อ
<laughs>